นะครับ เพราะว่าเขา รู้สึกว่าจะ
อยู่
ทำห้องนะครับข้างบน ไม่เป็นไร ก็อาจจะมีดังบ้าง ไม่ดังบ้าง เราจะได้ไม่ง่วงนะครับ โอเค มาทั้งหมดอยู่ 31 คนเนาะ วันนี้มา 31 คน เดี๋ยวก็เตรียมร่างกายเตรียมตัวให้ดีนะครับ ตามมาตรการเนาะ ถ้าใครเรียก onsite ที่จะต้องมาวันจันทร์นี้นะครับ ก็เตรียมร่างกายดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี เดี๋ยวคาบนี้ เดี๋ยวให้เราเตรียมหนังสือนะครับ หรือถ้าใครไม่มีหนังสือก็ดูตามสไลด์นี้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เรื่องนี้ การทดสอบสมรรถภาพนะครับ ถ้าเกิดเป็นเทอม2เนาะ ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย เราคงได้ออกกำลังกาย ได้เล่นกีฬา ได้เคลื่อนไหวร่างกายนะครับ หน่วยนี้ ทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ คำว่าทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็คือการที่เรามีร่างกายที่แข็งแรง สามารถทำงานได้เป็นระยะเวลานาน โดยที่เราไม่เหนื่อยง่ายนะครับ และก็ไม่เจ็บป่วยนั่นเอง เนาะ อันนี้คือความหมายหลักๆของเขาเลย และก็ ต่อไปเป็นการทดสอบก็คือหนึ่งแหละ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ทราบถึงระดับสมรรถภาพทางกายของเราที่เราจะทดสอบนะครับ ว่ามีเกณฑ์ยังไงบ้าง ก็อย่างเช่นประเมินว่า เราต้องปรับปรุงสมรรถภาพทางกายของเรา ให้ดีขึ้น หรือว่าเราทดสอบไปแล้วสมรรถภาพทางกายของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่พอใช้หรือว่าดีขึ้นนะครับ หรือว่าต้องปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลจะใส่สุขภาพของเราเนี่ย เดี๋ยวอนาคตข้างหน้า สรีระร่างกายของเรามันก็จะใหญ่ ใหญ่ขึ้นโดยที่มีแต่ไขมันนะครับ พอมีไขมันมาปุ๊บเวลาจะ เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาจะใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมสมรรถภาพทางกายของเราได้นะครับ คนไหนหุ่นดีเล่นกีฬาหุ่น smart เนี่ยเวลาเราแต่งชุดหรือใส่ชุดเนี่ยก็จะดูแบบเป็นไงครับ รูปหล่อเนาะรูปหล่อหุ่นดี ถ้าใครไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ย ร่างกายมันก็จะแบบ แตกต่างจากคนที่ออกนะครับ สรีระร่างกายก็ต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และก็ป้องกันโรคด้วยนะครับ อันแรกเลย อันนี้เป็นยืนกระโดดไกลนะครับ อันนี้ก็ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาของเรา นะครับ ถ้าใครมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง หรือเล่นกีฬาเป็นประจำนะครับ เวลากระโดดหรือว่าเคลื่อนไหวเนี่ย ก็จะกระโดดได้ไกล ถ้าใครไม่เคยกระโดดเลย อาจจะกระโดดไปปุ๊บไม่ถึงเมตร เอ้ย ไม่ถึง 10-20 เซนอย่างเงี้ยครับ เวลากระโดดไปเนาะ กระโดดไม่ขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์การวัด ถ้าเป็นของเราก็ประมาณ 11 ปีนะครับ 11 ปีก็จะอยู่ในระดับนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของผู้ชายนะครับ ถ้าได้ 201 ขึ้นไปเนี่ยคือ ได้เต็ม 10 คะแนนนะครับ แต่ถ้าได้แบบ 10ได้ 103 นะครับ ลงมาคือต้องแก้ไขนะได้0นะครับ ติดลบเลย เนาะกระโดดนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ อันนี้ของผู้ชาย ถ้าได้5คะแนนก็น่าจะผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ต้องได้ 144 เนาะ ต่อไปผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ ช่องนี้ ถ้าได้ดีมากเลยนะครับ ก็คืออยู่ในระดับ 187 ขึ้นไปนะครับ ก็คืออยู่ในระดับที่ดีมาก แต่ถ้าได้น้อยลงมาคือไม่ถึง 92 ลงมาเนี่ยต้องแก้ไขนะครับ เนาะอันนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ต่อไปอันนี้สำคัญมากนี่เดี๋ยวเราต้องเจอนะครับ การลุกนั่งหรือว่าซิทอัพหน้าท้องเนี่ย เราต้องเจอในระดับมัธยมนะครับ ซึ่งถ้าเราขึ้นม.1 เนี่ย นะครับ เราต้องได้ทดสอบสมรรถภาพและเกณฑ์เขาก็ต้อง มีการวัดอีกระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราผ่านเกณฑ์ ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ต้องไปแก้ไขนะครับตรงนี้ แต่ระดับประถมเราก็ทำ ออกมาก็จะมีเกณฑ์นะครับ 11 ปี นี่ถ้าได้ 28 ขึ้นนะครับของผู้ชายนะครับ 30 วินาทีนะ ก็เฉลี่ยแล้วก็เกือบครั้งละ1วิต่อ 1 ครั้งนะครับ ถ้าได้ 28 ขึ้นไปคือดีนะครับ ถ้าได้ 8-9 ครั้งลงมาเนี่ยคือต้องแก้ไขเลยนะครับ 30 วิ บางคนได้ไม่ถึง 5 ครั้งดันตัวไม่ขึ้น เพราะนั้นเราต้องฝึกนะครับท่านี้ เนี่ยลุกนั่งงอเข่านะครับ ในลักษณะนี้คนจับ สังเกตตรงมือนะครับ มือนี้จับ นี่กดบริเวณนี้ เห็นไหมครับ เวลากดตรงข้อเท้าเพื่อนตรงนี้นะครับ เวลาจับเนาะ ถ้าเราเป็นคนที่เข้าร่วมการทดสอบก็ต้องเท้าชิดนะครับ ชันเข่าขึ้น หลังเนี่ยต้องแนบกับพื้น นะครับ นอนราบกับพื้นไปเลย นี่ตรงเหมือนลูกศรเลยนะครับ นอนราบกับพื้นเลย เวลาดันตัวขึ้นปุ๊บ เราต้องให้ข้อศอกตรงนี้นะครับ ข้อศอกตรงนี้ ชนกับหัวเข่าถึงจะนับเป็น1ครั้งถึงจะถูกเกณฑ์นะครับ นี่มันต้องชนกันเข่ากับ ข้อศอกตรงนี้นะครับ ต้องชนกัน นี่เวลาขึ้นต้องชนกัน นะครับมันจะเป็นในลักษณะนี้เหมือนรูปสามเหลี่ยมเลยเวลาขึ้นปุ๊บ ข้อศอกต้องชนกับเข่านับ1แล้วก็ลงไปขึ้นมาอีกนับ2นะครับ แต่ถ้าเราแบบเหมือนใช้บริเวณคอเนี่ยพยักคออย่างเดียวอย่างเงี้ยครับคือโดยที่หลังมันไม่ลงเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันไม่ถูกหลัก เวลาเราทำไปมันก็ไม่ได้ส่วนนั้นนะครับ ของผู้หญิงก็แตกต่างกันไป ของผู้หญิงก็จะในส่วนนี้ ถ้าได้20ขึ้นไปนะครับ23ขึ้นไปคือดีมากนะครับทำ30วิเหมือนกัน แต่ถ้าผู้หญิงได้น้อยกว่า4เนี่ยก็คือแบบต้องแก้ไขเลย30วิเนี่ยคุณไม่สามารถดันหน้าท้องของคุณได้นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อันนี้ก็ต้องแก้ไขกัน ต่อไป วิ่งเก็บของอันนี้แข่งกับเวลานะครับฝึกความคล่องแคล่วว่องไวของเราวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ นี่ลักษณะก็เป็นแบบนี้ ตอนวิ่ง นะครับวิ่งไป หยิบลูกปิงปองนะครับไปใส่ลงในตะกร้านะครับแล้วก็วิ่งกลับตัวมานะครับอาจจะกำหนด ผู้เข้าร่วมทดสอบอาจจะ กำหนดสัก5ลูกนะครับ5รอบ วิ่งไปกลับนะครับเนี่ยวิ่งไปกลับ วิ่งไปปุ๊บวางลูกปิงปองลงตะกร้าแล้วก็วนกลับมาแล้วก็วิ่งหยิบลูกปิงปองไปอีกนะครับ อันนี้ก็ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวของเรา นะครับ เกณฑ์ก็เหมือนกันถ้าเกิดเรา ทำเวลาได้ดีก็จะได้คะแนนเยอะนะครับไอ้ทดสอบนี้ เห็นไหมครับอันนี้แข่งกับเวลา ของผู้ชายนะครับถ้าได้9ขึ้นไป นะครับ 9.16 วินาทีนะครับ หรือ ผู้หญิง นะครับถ้าได้เวลาน้อยกว่า 6.89 วินาทีนี้อันนี้คือถือว่าดีนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่เขา เทียบมาตรฐานไว้นะครับ ต่อไปงอตัวไปข้างหน้านะครับอันนี้วัดความอ่อนตัวมันจะตึงบริเวณข้อพับนะครับตรงนี้เนาะ ก็จะสามารถอ่านค่าบวกและค่าลบได้ อ่านค่าบวกบวกก็คือถ้าเกิดเรา งอตัวนะครับ ข้างหน้าที่สามารถที่จะแบบ งอได้เยอะนะครับก็คือสามารถผ่านตรงบริเวณปลายเท้าของเราได้ก็เป็นบวกแต่ถ้าเรายื่นแขนมา แล้วมันไม่ถึงบริเวณปลายเท้าต้องเป็นลบนะครับ นี่อย่างเช่นภาพนี้เนาะยื่นลงไป ถ้าเกิดเรามีความอ่อนตัวปุ๊บเป็นนักกีฬาเนี่ยถือว่านี่เป็นรูปมือนะครับเราจะยื่นมาถึงบริเวณนี้นะครับแต่ถ้าใครยื่นไม่ถึงอาจจะอยู่บริเวณนี้ นี่บริเวณนี้นะครับก็เป็นไปได้ เนาะบริเวณนี้ นะครับเดี๋ยวคั่นเวลาแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้คั่นเวลานิดนึงนะครับ อ้าวต่อ อันนี้คือถ้าเกิดเรางอตัวไปข้างหน้านะครับแล้วมือเราเลยตรงบริเวณปลายเท้ามาเนี่ยก็จะเป็นบวกนะถ้าเกิดไม่ถึง เนี่ยมือถึงบริเวณนี้ก็จะเป็นลบนะครับ เนาะอันนี้เป็นเครื่องวัดที่ได้มาตรฐานนะเรากดลงไปปุ๊บมันก็จะรู้เลยว่าเราได้ลบหรือได้บวกนะครับ เกณฑ์ก็เหมือนเดิม นะครับวัดความอ่อนตัวของผู้ชายก็จะอยู่ที่ 12.5 นะครับคือระดับดีมากเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ 13 นะครับเพราะว่าผู้หญิงมีความอ่อนตัวมากกว่าผู้ชายผู้ชาย 12.5 ผู้หญิงเป็น 13.5 นะครับ ต่อไปนี้วัดในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของเรานะครับ อันนี้คือวิ่ง 50 เมตรคุณจะวิ่งยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุดนะครับเกณฑ์ก็เหมือนเดิม เหมือนกับผู้ชาย นะครับ ผู้ชายก็จะอยู่ที่ 6.09 นะครับผู้หญิงอยู่ที่ 6.29 นะครับ อันนี้เป็นการดันพื้นนะครับอันนี้ก็สำคัญที่เราต้องเจอในระดับมัธยม นะครับต้องดันพื้นให้ได้ลุกนั่งให้ได้2อย่างนี้แล้วก็ดึงข้อนะครับ3อย่างที่ต้องใช้นะครับ เราต้อง สร้างตัวเองนะครับมันซื้อไม่ได้ต้องฝึกเองนะครับอันนี้ หนูต้องฝึกเอง ต้องเล่นทุกวันนะครับดันพื้นวันละ10ครั้ง20ครั้งก็ต้องฝึก นะครับอันนี้ท่าดันพื้น วิ่งกับตัว10เมตร วิ่งไป จุดกลับตัวแล้วก็วิ่งกลับมานะครับอันนี้ก็ฝึกในเรื่องของ การสร้างเสริมความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ อันนี้สลับฟันปลา ก็ฝึกในเรื่องของการวิ่งเปลี่ยนทิศทางเนี่ยวิ่งสลับฟันปลา ในลักษณะนี้นะครับฟันปลา น่าจะวิ่งได้แล้วเนาะ วิ่งสลับฟันปลานะครับในลักษณะนี้ ง่ายๆ ต่อไปอันนี้พิงผนังนะครับย่อเข่าตั้งฉาก อันนี้คล้ายๆฝึกการทรงตัวเลยนะครับค่อยๆย่อเข่า แล้วก็ขาตั้งฉากขายื่นไปหน้านะครับอันนี้ฝึกได้ นะครับทำให้เราหลังตรงได้ เห็นไหม ถ้าตอนแรกเราต้องก่อนที่จะฝึกเห็นไหมครับต้องเอาเป็นภาพแรกก่อนภาพนี้ที่ลูกศรชี้นะครับพอเราเกิดความชำนาญแล้วทีนี้ไม่ต้องไปพิงผนังนะครับก็สามารถย่อและทรงตัวได้เลย นะครับอันนี้ต้องอาศัยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา นะครับ แล้วก็ลำตัวในการทรงตัวที่จะยื่นไป อันนี้ยากนะ ถ้าเกิดคุณไม่แข็งแรงเนี่ย ทรงตัวไม่อยู่นะครับ อันนี้ต้องฝึกเป็นประจำ นี่ อันนี้ง่ายน่าจะทำได้ เดินทรงตัวนะครับ ใช้หนังสือหรือว่าอุปกรณ์ไว้ตรงศีรษะแล้วก็เดินอย่าให้ สิ่งของที่อยู่บนศีรษะเราหล่นนะครับ อันนี้น่าจะทำได้ ง่ายๆเนาะ ไม่ยากนะครับ จบในเรื่องนี้ นะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกาย เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอเนาะว่าการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ย มันมีกี่รูปแบบ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกทำเนี่ยก็เอาเบสิกหลักๆเลยนะครับ ยืนกระโดดไกล ลุกนั่งที่ต้องได้ใช้นะครับ และก็ งอตัวไปหน้า วิ่งและก็ดันพื้นเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู วิดีโอคร่าวๆนะครับ